สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปชมสวนทุเรียนนะคะ เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวากันนะคะ แปลงนี้อยู่โซนใกล้ตัวเมืองระยองนะคะ ไปชมกันค่ะ
สวนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ โอ้ สวย สวยอยู่
ตรงนี้นะคะสวนทุเรียนที่เขายายชุมนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหนึ่งหลังติดแอร์ติดเป็นหน้าต่างเป็นกระจก ในเนื้อที่ ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนทั้งมีหมอนทองทั้งหมด 130 ต้นนะคะ ออกลูกแล้ว หมอนทองทุเรียนให้ผลผลิตนะ หมอนทอง 130 ต้น ชะนี 5 ต้น มังคุด 21 ต้น แล้วก็มะปรางอีก 100 ต้นนะคะ ในพื้นที่มีบ่อบาดาล 1 ลูก แล้วก็มีสระน้ำอีก 1 สระ หมอนทองที่เห็นนี่ 130 ต้น ไปถึงนู่นเลยนะคะ ที่เห็นทำรั้วลวดหนามล้อมรอบหมดแล้วนะคะ รั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ เป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์รอบพื้นที่เลยนะคะ ปีนี้ก็ได้ผลผลิตไปเกือบล้านแล้วนะคะ ยังเก็บไม่หมดหอมทุเรียน ต้นไหนสุกเนี่ย อันนี้นะคะเป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์ เขาล้อมรั้วลวดหนามรอบพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์รอบพื้นที่เลย มีต้นประมาณขนาดนี้ที่ปลูกใหม่ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือมะปราง ปลูกแซมพื้นที่ว่างๆ นี่ก็คือมะปรางนะคะ อันนี้มังคุด ด้านหลังติดคลอง ด้านหลังติดคลองแล้วก็ถ้ามองจากข้างนอกมาจะเห็นเป็นวิวเขานะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจากของพื้นที่เป็นลำธารนะคะ ลำธารน้ำไหล แล้วก็อันนี้ล้อมรั้ว โอ้ย ต้นนี้ลูกเยอะเลย ลูกดกมาก แล้วก็ด้านหน้า นี่วิวเขา ด้านหน้าเห็นเป็นวิวเขาด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกเขายายชุมนะคะ เขายายชุม เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา ขายอยู่ที่ไร่ละ 1,550,000 บาท แถมให้หมดเลยนะคะ ในพื้นที่มีทุเรียน 130 ต้น หมอนทองนะคะ แล้วก็ชะนี 5 ต้น มังคุด 21 ต้น แล้วก็เป็นมะปรางหวานอีก 100 ต้น ด้านหลังติดคลองตลอดแนวเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นวิวเขา นี่สวยมาก
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารแปลงถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ